สวัสดีครับผม สวัสดีจากร้านมิกซ์มิวสิคนะครับผม วันนี้มีเดี๋ยวผมมาอัปเดต คลิปสั้นๆให้ดูนะครับผมชุด power ชุดเครื่องปรุงนะครับ มีเข้ามาใหม่เป็นบางตัวนะครับผม นะครับ พวก mix พวกอะไรนะครับผมเอาแบบ สินค้า ภายในร้านนะครับผมเข้ามา อันนี้ tarp ครับผม tarp 9,200 Pro นะครับผม 9,200 Pro ตัวนี้สภาพสวยๆเลยกล่องครบนะครับตัวนี้ มีอยู่ 2 ตัว 2 แท่นนะครับผม 9,200 Pro สภาพสวยๆครับผม สติกเกอร์นี่ครบทุกตัวนะครับผมนี่ แท่นละ 33,000 บาทนะครับผม tarp 9002 Pro มีอยู่ 2 แท่นแล้วก็ 9004 Pro มีอยู่ 2 แท่นเหมือนกัน ราคา 33,000 บาทเท่ากันนะครับผม สติกเกอร์ครบทุกตัวนะครับผม แล้วก็ power mix ครับผมเข้ามาใหม่ตัวนี้ power mix เป็น 550 วัตต์นะครับผมรุ่น JT 880 ตัวนี้สภาพใหม่ๆเลยสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นี่ให้ดูด้านหลัง ใช้งานไม่กี่ครั้งนะครับผม 800คูณ2นะครับผมตัวนี้ นี่ครับผม power 2 ตัว ขับ 18 นิ้วได้ข้างละใบ 15 นิ้วข้างละใบ 15 นิ้ว ครับ ตัวนี้ ราคา อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับผม 5,500 บาทนะครับ ตัวนี้ นะครับผม 5,500 บาทนะครับผม Power Mix 8 ช่องนะครับ NPE นะครับผม แล้วก็เป็น power ประกอบตัวนี้นะครับผม นี่ power ประกอบ ตัวนี้ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 4 ครับผม 18 นิ้วข้างละ 4 นะครับผม ตัวนี้ขาย 12,000 บาทนะครับผม 12,000 บาท แล้วก็จะมาเป็น Artec นะครับผม Artec 5,000 ตัวนี้ขายอยู่ 14,500 บาทนะครับผม 14,500 บาท แล้วก็จะเป็น TK 3,000 วัตต์นะครับผม TK 3,000 นะครับผมตัวนี้ ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 3 นะครับผม ข้างละ 2 ละ 3 ได้เลยตัวนี้นะครับผม TK 3,000 ตัวนี้ขายอยู่ 11,500 บาทนะครับผม 11,500 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็น Bosstec นะครับผม Bosstec 3600 RMS นะครับผม Bosstec 3600 RMS ตัวนี้ ขายอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับผม 16,500 บาทนะครับผม แล้วก็เป็น mix นี่ครับผม mix ตัวนี้ขายอยู่ 2,800 บาทนะครับผม 2,800 บาทนะครับผม มิกเซอร์นะครับ อันนี้ Allen and Heath นะครับผม 14,000 บาทนะครับผม 14,000 บาท พร้อม rack นะครับผม ตัวนี้ ขายพร้อม rack ไปเลยครับผม ตัวนี้สวยๆเลย ไม่มีตำหนินะครับผม ไม่มีตำหนิใดๆ สภาพใหม่กริ๊กเลยนะครับผม ไม่มีสนิม ไม่มีตำหนินะครับผม ตัวนี้คือสภาพใหม่กริ๊กเลยครับผม สวยๆเลย นี่ครับผม ใหม่มากครับตัวนี้สภาพ 90% เลยนะครับผมแต่ก็จะเป็น mix อะไรนะ Microtech นะครับผมตัวนี้ Microtech 6ช่องนะครับผม6ช่องใหม่ตัวนี้ขายอยู่2,600 บาท 2,600 บาทนะครับผม Allen and Heath 32 QU 32 ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมหน้าจอปกติ สไลด์ปกตินะครับผมตัวนี้ขายอยู่ 55,000 บาทนะครับผมพร้อม rack นะครับผมพร้อม rack สวยๆเลยนี่ครับ rack ดำๆนะครับ แล้วก็เป็นตู้ตัวนี้ตู้ 12 นิ้วแหลมตอง 8 นะครับ พร้อมใช้งานเป็นตู้ใหม่นะครับผมตู้มือหนึ่งแกะกล่องเลยนะครับผมสภาพสวยๆเลย ตู้มิกมิวสิกนะครับผมทำจากโรงงานเราครับผมพร้อมเพจพร้อมสเปคคอนตัวนี้คือตู้พร้อมใช้นี้ผมขายอยู่ใบละ 2,900 บาทนะครับผม 2,900 บาทเป็นตู้มีเบ้าเสียบมีอะไรให้ทุกอย่างนะครับผมถ้าเป็นตู้เปล่า 1,000 ตัวนี้ ราคาที่ 1,250 บาทนะครับผมเป็นตัวนี้เลย ตู้เปล่านะครับผมแล้วก็ จะเป็นตู้เบส15 นิ้วนะครับผมเบสเทอร์โบ15 นิ้วนะครับผมแต่แกงหกเหลี่ยมอย่างนี้ใบละ 2,300 บาทนะครับผมใบละ 2,300 บาทไม่อัด20 มิลเทอร์โบ15 นิ้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตู้ PS 12 นิ้วเนี่ยครับผมงานสวยๆเนียนๆอย่างนี้ครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมพร้อมใช้เริ่มต้นจากใบละ 3,000 บาทนะครับผม จะมี 3,000 แล้วก็ใบละ 3,900 นะครับผม 3,900 จะเป็นดอก โครงหล่อ600 วัตต์แล้วก็แหลมคอม44นะครับผมพร้อม network นะครับผมถ้าเป็นใบละ 3,000 ก็จะเป็นดอกโครงปั๊ม400 วัตต์แล้วก็แหลม44นะครับผมแหลมตอง8ก็ได้นะครับผมแล้วแต่พี่น้องจะเลือกเอาเริ่มต้นจาก ราคา 3,000 บาทนะครับ ก็มาเอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกตัวนี้ Alesis ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้ ขายอยู่ 3,500 นะครับผมตัวนี้ของแท้นะครับผมหน้าทองเลยของแท้ 3,500 นะครับผมแล้วก็ cross นี่ครับเมกาเทคตัวนี้เป็น cross เบสนะครับผมขายอยู่ 1,500 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับผมขายอยู่ 1,200 บาท เอฟเฟกบอสเทคขายอยู่ 2,500 นะครับผม โปรยูโรเทคตัวนี้เป็นหน้าดิจิตอลนะครับผมขายอยู่ 2,000 บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้โฮนิกตัวนี้เป็น เอฟเฟกต์ดิจิตอลนะครับผมขายอยู่ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็เป็น cross Microtech ตัวนี้ 3 ทางนะครับผม cross Microtech สภาพสวยเลย ตัวนี้ขาย 1,300 บาทนะครับผม 1,300 บาท แล้วก็เป็นปลั๊กไฟ DBX ตัวนี้เป็นชุด delay 1,200 บาทนะครับผมปลั๊กไฟ EQ ABM ตัวนี้ 2 ชั้นนะครับผมขายอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทพร้อมส่งครับผม เป็น sub mix DBX นะครับผมตัวนี้ 1,900 บาท ตัวละ 1,900 บาท ตัวนี้เป็นซับ วูฟเฟอร์อย่างดีนะครับผมแล้วก็เป็นไมค์ CNC นะครับผมไมค์ CNC ตัวนี้สวยๆ ลูกสวยๆครับผมใช้งานได้ปกติครับผม ตัวนี้ขาย อยู่ 1,900 บาทนะครับผม 1,900 บาท ไมค์ลอยนะครับผมตัวนี้2,000 บาทรวมส่งครับผม 2,000 บาทรวมส่งเลยไมค์ลอยครับผม ปลั๊กไฟครับผม Modify ตัวนี้ 1,000 มีจอด้วย 1,300 บาทนะครับผม 1,300 บาทนะครับผมปลั๊กไฟ ก็จะเป็น cross ดู cross Marani นะครับผม Marani 260 RTA ตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมเลย มีกล่องมีอะไรครบนะครับผม Marani 260 RTA ตัวนี้ขายอยู่ 9,000 บาทนะครับผม 9,000 บาท แล้วก็เป็น cross Bose Audio นะครับผม Bose ตัวนี้เป็น 4 ออก 8 ตัวนี้ขายอยู่ 11,500 บาทนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เป็น Marani 260A เป็นของ Marani นะครับผม ตัวนี้ขาย 12,000 บาทนะครับผม แล้วก็เป็น Marani รุ่นPDPA 480P ตัวนี้ราคาหน้าร้านก็ 12,500 ขายในราคาตัวนี้ก็ 12,000 บาทนะครับผมรวมส่งนะครับผม 3 ตัวนี้ 12,000 บาทรวมส่งนะครับผม 3 ตัวนี้นะครับผม แล้วก็เป็น Microtech ราคาหน้าร้านอยู่ 7,500 ครับผม ตัวนี้ รวมส่งครับผม แล้วก็เป็น EQ 3160 ตัวนี้คู่นี้ครับผมขาย 4,000 บาท เป็นคู่นะครับผมคู่นี้ 2 ตัวครับผม LR ของแท้นะครับ MPE แท้ตัวนี้ขายอยู่ 4,000 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็น BSS ตัวนี้ BSS ตัวนี้ขายอยู่2,200 บาทครับผม EQ มีคอมด้วยตัวนี้มีคอม แล้วก็จะเป็น cross ตัวนี้นะครับผม ลิทนี่เอลินี่อะไรนี่แหละ <laughs> เรียกไม่ถูกก็ขออภัยตัวนี้ครับผมเป็น cross ของแท้นะครับผม ตัวนี้เป็นของแท้ครับผม นี่ แอดลี่แอดลี่ครับผมแอดลี่นี่แหละนี่ มีพัดลมด้วย ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผม ตัวนี้แท้ ผมขายอยู่ 7,900 บาทนะครับผม 7,900 บาทของแท้นะครับ ตัวนี้แท้เลย เสียงดีๆ ใสๆเลยครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ DBX ตัวนี้ USA ตัวนี้เป็น 166F XL ตัวนี้ขายอันนี้ตัวเป็น USA นะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ 2,900 ครับผม 2,900 บาท คอมเพรสเซอร์แท้ USA นะครับผม 2,900 บาท ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็น DBX นะครับผม DBX ตัวนี้ เกรด D ครับผมเกรด A นะครับผมตัวนี้เกรดถือว่าสุดยอดเลยนี่ครับผม ตัวนี้ขายอยู่ตัวละ 2,500 บาทนะครับผม 2,500 บาท แล้วก็ตัวนี้อยู่ 2,200 นะครับผม แล้วก็เป็นโปรยูโรเทคก็ 2,200 บาทนะครับผมนี่ตัวละ 2,200 บาทเลยให้ไปเลย แล้วก็มิวสิก800 วัตต์ตัวนี้ขายอยู่ 4,500 นะครับผม 4,500 SAE PM10 นะครับผม 9,500 นะครับผม 10X นะตัวนี้ 10X นะครับผม 10X 9,500 นะครับ แล้วก็เป็น SAE PQ M13 นะครับผมตัวนี้ขาย 12,500 บาท ตัวนี้เป็นDX 18นะครับผม TDK DX 18ตัวนี้ M1U สติกเกอร์ครบ ครับผมเครื่องเดิมๆครับผม สวยๆเดิมๆตัวนี้ขายอยู่ 16,500 บาทนะครับผม 16,500 บาทดัน 18 นิ้วข้างละ 2 อิ่มๆเลย แล้วก็ DHK ตัวนี้ G9 ครับผม 27,000 บาทนะครับผม 27,000 บาท แล้วก็เป็น FA นะครับผม DX 5,000 ตัวนี้ขายอยู่ 12,000 บาทนะครับผม 12,000 บาท แล้วก็เป็นไมโปรยูโรเทคครับผม200 วัตต์ตัวนี้ ขับมอนิเตอร์นะครับผมตัวนี้ ปกติครับผมใช้งานได้ปกติขายอยู่ 2,500 นะครับผม 2,500 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็น L 1,800นะครับผม L 1,800อยู่ขายอยู่ 7,500 ครับผม 7,500 บาท แล้วก็จะเป็น Martin 1,800 วัตต์นะครับผม Martin ตัวนี้สภาพเอี่ยมอ่องเลยครับผมใหม่ๆเลยสวยๆ 12,500 บาทนะครับผม Martin แล้วก็เป็น XL 1,200ครับผม XL 1,200อยู่ 6,500ครับผมขายอยู่ 6,500ครับผม XL 1,200นะครับผมมีอยู่3ตัว มาเลือกได้นะครับผม XL 1,000 5,500นะครับผม XL 1,000แล้วก็WM 2008 ตัวนี้ขายอยู่ 8,900 บาทนะครับผม 8,900 บาทสภาพใหม่เอี่ยมประกันยังอยู่นะครับผมมีประกันด้วย แล้วก็เป็น Microtech MT 800นะครับผมตัวนี้ ขายอยู่ 7,500 บาทนะครับผม 7,500 บาทครับ18 นิ้วคันละ2แล้วก็เป็น D-Tech 3,600 RMS นะครับผมตัวนี้ขายอยู่ 6,500 นะครับผม 6,500 18 นิ้วคันละ2 S 500 5,500 S 1,200 ตัวนี้สภาพสวยเลยไฟเฉียง เดิมๆสภาพสวยๆตัวนี้ขายอยู่ 7,500 นะครับผม ชื่อ SC 7,500 นะครับผมตัวนี้ แล้วก็เป็น M คาวนะครับผมคาวหน้า Microtech 12 1,200 ตัวนี้ 1,200 ตัวนี้ของแท้ USA ทั้งสองแสนเลยครับผม 11,500 บาทนะครับผมแท้ USA นะครับผมคาวขับเสียงกลางมอนิเตอร์ใสๆฟังในบ้านนี่ใสกิ๊กๆเลยครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับผม แล้วก็วาเทค1,200 9,500นะครับผม NPE นะครับผม NPE C 2002ครับผม C 2002 8,500ครับผม 8,500 บาท แล้วก็จะเป็นหน้าลายตัวนี้ หน้าลายตัวนี้ขายอยู่ 3,000 บาท ตัวนี้หน้าลายเหมือนกัน แต่ลูกค้าไปโมมาเป็นเสียงออกอย่างเดียว ตัวนี้ขายอยู่ 3,000 บาทเหมือนกันนะครับผม แรงๆเลย พวกนี้เป็นแอมฟังในบ้านนะครับผม ก็สินค้ามือสองก็เอาอัปเดตให้พี่น้องดูคลิปสั้นๆ ประมาณนี้ก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ นี่คืออัปเดตให้พี่น้องดูก่อนว่ามีอะไรเข้าบ้างแล้วดอกลำโพงก็เยอะนะครับ ข้างนอก ดอกลำโพงเยอะครับผม ดอกลำโพงเข้าเยอะ ช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้เอาสั้นๆก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูเซิร์ฟก่อนเผื่อพี่น้องเดินทางมาแล้วก็มาชมได้นะครับนี่ครับ ดอกลำโพงก็มีดอกสวยๆเลย PR เงี้ยครับผมสวยๆอย่างนี้ ครับผม12 นิ้วนี่ครับผมมีแต่สวยๆครับนะครับ15 นิ้วครับผมคราวนี้ครับผมนี่ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วอยู่ในตู้ก็ยังไม่แกะดอกลำโพงมีเยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่แกะออกนี่ อยู่ในตู้ก็มีนะครับผมเสียงกลางก็อยู่ประมาณ16ใบ16ดอกอะเสียงกลางนี้ก็ยังอยู่นะครับผม ตัวนี้จะชำแหละแล้วจะแกะแล้วครับผมแกะแยกดอกขายดอกนี้เป็นตู้ Eminent ดอก Eminent ทั้งหมดนะตัวนี้ แหลมทั้งแหลมทั้งกลางครับผมเดี๋ยวผมจะแยกดอกมาขาย ขายตู้เปล่าด้วยครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็ฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม และถังขาวก็มีถังขาวใบละ450 บาทนะครับผม ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ